สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
บอสมาจากรายการ VR 11 ครับผมผมนำชนะมันผ่านครับ
11นะครับผม ผมนายชวนก้านทองครับ
คุณดิวครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับผม
วันนี้เราจะพาเพื่อน ไปดูการซ้อมดนตรีไทยครับ
ไปกันเลยครับผมมา
เอามาครับ มึงนิ่งๆเลยนะครับ
มา
คุณยิงครับ
อันนี้ชื่อดีชื่ออะไรครับนิพัฒน์ทาของโลครับผม
ใช่ครับนิพัฒน์ทา
นี่ครับเพลง
รู้สึกยังไงครับกับการเล่นเพลงนี้ครับ
มึงเล่นงานม.3 ทำงานครับ
เก่งกว่ามึงนะครับเอาไปครับเก่งกว่ามึงครับ
สุดยอดครับผมเยี่ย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 ม
เอาไปหานุครับคุณนุ
อันนี้คืออาจารย์การเล่นดนตรีไทย
กูบอกว่าอยากพอ
เยี่ยมครับ
รู้สึกยังไงครับเด็กพวกนี้บ้างครับ กูอยากตายกูอยากตาย มึนมากครับ
นี่
ไปครับ
คุณทิว
คุณทิวครับ
คุณทิวครับอยู่ในสภาครับมาพบกับรายการ VR ครับ
รู้สึกไหมครับ มองกล้องครับมองกล้อง
ตายเลย
รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงล่ะ
ขอสามคำครับกับการเล่นเพลงนี้ครับ
กูเบื่อมาก
กูเบื่อมากนะครับไปต่อครับ ชีวิตไม่มีอะไรเลยมันมีแต่เบื่อ
คุณเจนี่เจนี่ครับเจนี่
มีดาราประจำห้องครับ มันแอปแล้วนะครับมันใส่ว่า
ขอบคุณ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
วันนี้เหรอ
ใช่ครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็โอเค
โอเคครับมองกล้องครับหน้าตามองกล้องครับแอบแล้วหน่อยครับแอบแล้วหน่อยโอ้
เอาละครับผมไปเจอฝั่งนั้นเลยดีครับผม นั่นครับ
ไปเจอกับยากุซ่าคุมโรงเรียนครับเฮียโอ๊ตครับ
เฮียโอ๊ตเฮียโอ๊ต เฮียโอ๊ต
เฮียโอ๊ตรู้สึกยังไงบ้างครับนั่งหน้าสนามครับบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ร้อนสาด
อ๋ออยู่2 ต่อ 2เป็นไงบ้างครับรู้สึกดีไหมครับ ดีครับขอสามคำครับ
แก้ผิดครับผม
อยู่ใกล้ผู้หญิง
มันเลยครับ
มันเลยครับไม่ได้มันเลยสามคำเอาขอสามคำครับ
มึงคือวัวแต่เขาว่าสามคำ
ชื่นใจดีโอ้
เรามาเจอพวกหลายคนครับพวกเราขอปิดรายการนะครับ ครั้งหน้าพบกับรายการ VR 11 ใหม่ครับผม